สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สกสว การเปิดรับคำของงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 มีรายละเอียดดังนี้ ประเภทของงบประมาณด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 และขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือกองทุนววน ขั้นตอนการยื่นขอเป็นหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนววน หลักเกณฑ์การจัดทำคำขอ และการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน FF และงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ST องค์ประกอบของคำของงบประมาณ การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ปฏิทินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ประเภทของงบประมาณด้านววน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 1. งบประมาณด้านการวิจัยและนวัตกรรม ประกอบด้วย 1.1 การวิจัยและนวัตกรรม แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ได้แก่ 1. งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ Strategic Fund หรือ SF เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการดำเนินการตามแผนด้านววนของประเทศ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาล รวมทั้งประเด็นที่เกิดจากความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง ซึ่งสร้างผลกระทบในวงกว้าง 2. งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund หรือ FF เป็นการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ตามพันธกิจของหน่วยงาน และสามารถตอบสนองแนวนโยบายระดับชาติ พร้อมทั้งมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากร และการบริหารจัดการงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีธรรมาภิบาลของหน่วยงานที่มีพันธกิจเฉพาะที่รับงบประมาณ 1.2 การนำงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ เป็นการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อดำเนินงานด้านการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ Research Utilization หรือ RU โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนและส่งเสริมผลักดันผลผลิตที่เกิดจากกระบวนการวิจัยได้แก่ ความรู้ ผลงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่มีศักยภาพไปใช้ประโยชน์ในวงกว้าง เพื่อการพัฒนาหรือแก้ปัญหาประเด็นสำคัญ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างผลลัพธ์และผลกระทบที่มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม 2. งบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Science and Technology Development Fund หรือ ST เป็นเงินอุดหนุนที่กองทุนจัดสรรให้แก่หน่วยรับงบประมาณ เพื่อดำเนินกิจการที่เป็นการเพิ่มพูนความรู้และความสามารถทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม ตามขอบเขตจุดมุ่งเน้นของการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่กสว.กำหนด ขั้นตอนการยื่นคำของงบประมาณต่อกองทุนววน ในการยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน และงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของหน่วยงานในระบบววน โดยหน่วยรับงบประมาณต้องจัดทำแผนงานตามยุทธศาสตร์ของหน่วยงาน จากนั้นนักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงานต้องจัดทำข้อเสนอโครงการที่สอดคล้องกับแผนงานดังกล่าว โดยหน่วยงานต้องคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของแผนงานและข้อเสนอโครงการ ทั้งนี้หน่วยงานที่ของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน สามารถจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็ง และธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงาน และโครงการวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงาน เพื่อขอรับงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการพัฒนาระบบบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ขั้นตอนสุดท้าย หน่วยงานต้องจัดทำแผนปฏิบัติการด้านววน ส่งมายังสกสว ผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NRIIS นอกจากการยื่นคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานแล้ว นักวิจัยยังสามารถยื่นของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ผ่านหน่วยบริหารและจัดการทุน หรือ PMU ทั้ง 9 หน่วย ตามแผนงานที่ PMU นั้นๆ รับผิดชอบในช่วงเวลาที่ PMU ประกาศรับสมัครทุน เมื่อสกสว ได้รับคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบววน แล้ว สกสว จะกลั่นกรองคำของงบประมาณ และจัดทำคำของงบประมาณของกองทุนววน เสนอต่อกสว คณะกรรมการพิจารณางบประมาณด้านววน และยื่นต่อสำนักงบประมาณต่อไป เมื่อสกสว ได้รับทราบงบประมาณเสนอตั้งตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรืองบประมาณขั้น Pre-ceiling แล้ว สกสว จะแจ้งวงเงินงบประมาณขั้น Pre-ceiling ต่อหน่วยงานในระบบววน เพื่อปรับคำของงบประมาณ และปรับข้อมูลในระบบ NRIIS เพื่อการจัดทำเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปี ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไป หลังร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ได้ประกาศใช้ กสว จะพิจารณาจัดสรรงบประมาณของกองทุนววน ให้แก่หน่วยงานในระบบววน และแจ้งงบประมาณที่ได้รับจัดสรรแก่หน่วยงาน โดยหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ จะต้องจัดทำเอกสารประกอบคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณ โดยสกสว คาดหวังว่าหน่วยรับงบประมาณจะมีระบบการบริหารจัดการเพื่อติดตามและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการ หรือแผนงานที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนววน ไปจนสิ้นสุดระยะเวลาตามคำรับรอง ก่อนหน่วยงานจะยื่นคำขอรับงบประมาณ หน่วยงานสามารถตรวจสอบคุณสมบัติและประเภทหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณผ่านกองทุนววน ตามประกาศกสว เรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนววน.พุทธศักราช 2566 โดยสกสว จะเปิดรับเอกสารแสดงเจตจำนงของหน่วยงานใหม่ที่ยังไม่เคยขอรับงบประมาณจากกองทุนววน.ภายในวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี เพื่อพิจารณาคุณสมบัติของหน่วยงานตามเงื่อนไขดังนี้ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐและหน่วยงานอื่นของรัฐ สถาบันอุดมศึกษาเอกชน และนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร จะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์พัฒนาวิทยาศาสตร์ หรือทำวิจัยและสร้างนวัตกรรม หรือมีวัตถุประสงค์อื่นที่สอดคล้องกับมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ การวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2562 และต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์ ทำวิจัย หรือสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง และมีนักวิจัยในสังกัด โดยสถาบันอุดมศึกษาเอกชน และนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร ต้องมีประสบการณ์ด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรมไม่น้อยกว่า 3 ปี อย่างไรก็ตาม หน่วยงานนิติบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไร ต้องได้รับความเห็นชอบจากกสว ในการเพิ่มเติมรายชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศกสว เรื่องรายชื่อหน่วยงานที่อาจยื่นคำของงบประมาณจากกองทุนววน.ก่อนเปิดรับคำขอทุกปี หลักเกณฑ์การจัดทำคำขอและการจัดสรรงบประมาณ หน่วยงานต้องดำเนินการตามประกาศกสว เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณด้านการวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 และหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 องค์ประกอบของคำของงบประมาณ ของหน่วยงานที่ใช้ยื่นมายังกองทุนววน.ประกอบด้วยแผนปฏิบัติการ แผนงานและโครงการ ทั้งในส่วนของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน งบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน หน่วยงานสามารถยื่นแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ทั้งนี้ขั้นตอนการจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงาน จะต้องดำเนินการผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NRIIS โดยการบริหารจัดการคำของงบประมาณในระบบประกอบด้วย User 3 กลุ่ม ดังนี้ 1. User หัวหน้าหน่วยงาน จะใช้ส่งคำของงบประมาณต่อสกสว และส่งกลับผู้ประสานหน่วยงานแก้ไขคำของงบประมาณ 2. User ผู้ประสานหน่วยงาน จะใช้อนุมัติการเข้าระบบของนักวิจัย กรอกข้อมูลคำของงบประมาณ แผนปฏิบัติการ แผนงาน โครงการ และส่งหัวหน้าหน่วยงาน หรือส่งโครงการให้นักวิจัยแก้ไข 3. User นักวิจัยจะใช้กรอกข้อมูลโครงการมูลฐาน และกดส่งผู้ประสานหน่วยงาน ก่อนการเข้าใช้งานระบบ NRIIS ท่านต้องตรวจสอบรายชื่อหัวหน้าหน่วยงานและผู้ประสานหน่วยงาน ต้องตรงกับที่เคยแจ้งมายังสกสว หากมีการเปลี่ยนแปลงผู้ประสานหรือหัวหน้าหน่วยงาน ขอให้ท่านแจ้งมายังสกสว พร้อมทั้งแก้ไขข้อมูลในระบบ NRIIS ทั้งนี้นักวิจัยภายในสังกัดหน่วยงาน สามารถลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่ www.nriis.go.th โดยขอให้นักวิจัยอัปเดตข้อมูลส่วนตัวในระบบ NRIIS เช่น ประวัติการศึกษา ความเชี่ยวชาญ และประวัติการทำงาน ให้ถูกต้องครบถ้วน โดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาใช้เพื่อประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณ ให้แก่หน่วยงานของท่านต่อไป ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มในการยื่นคำของงบประมาณ และคู่มือการเข้าใช้งานระบบ NRIIS ได้ที่ www.nriis.go.th หรือประกาศหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ รวมถึงประกาศต่างๆของสกสว ได้ที่ www.tsri.or.th การยื่นคำของงบประมาณผ่านระบบ NRIIS ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 มี 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ประสานหน่วยงานต้องเข้าไปเพิ่มข้อมูลหน่วยงานประจำปี เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาความสอดคล้องกับคำของงบประมาณของหน่วยงาน ได้แก่วิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม และจำนวนบุคลากรด้านการวิจัยและนวัตกรรม รวมถึงสร้างแผนงานของหน่วยงาน โดยยังไม่ต้องกรอกรายละเอียด ขั้นตอนที่ 2 นักวิจัยหรือผู้ประสานหน่วยงาน จัดทำข้อเสนอโครงการตามแบบฟอร์ม โดยเลือกว่าข้อเสนอโครงการดังกล่าว สอดคล้องกับแผนงานใดของหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 3 ผู้ประสานหน่วยงาน จัดทำแผนงานและจัดทำรายละเอียดแผนงาน โดยคัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญโครงการภายใต้แผนงาน และสำหรับงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน หน่วยงานสามารถจัดทำแผนงานเสริมสร้างความเข้มแข็ง ในวงเงินงบประมาณไม่เกิน5%ของวงเงินงบประมาณวิจัยและนวัตกรรม และไม่เกิน 5 ล้านบาท ขั้นตอนที่ 4 ผู้ประสานหน่วยงานสร้างแผนปฏิบัติการของหน่วยงาน โดยจัดลำดับความสำคัญของแผนงานในแผนปฏิบัติการ พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน ก่อนกดส่งหัวหน้าหน่วยงาน ขั้นตอนที่ 5 หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบความถูกต้อง และส่งคำของงบประมาณของหน่วยงานต่อสกสว ผ่านระบบ NRIIS ปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ของกองทุนววน รวมพลังขับเคลื่อนประเทศ ด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม